ขั้นตอนการลงทะเบียนตู้ล็อกเกอร์ผ่านโมบายแอปพลิเคชัน ผู้ใช้งานจำเป็นต้องใช้บัญชี Super Admin ในการลงทะเบียนตู้ล็อกเกอร์ เมื่อเข้าสู่ระบบ กดที่ sidebar เมนู จากนั้นกดตู้และอุปกรณ์ กดเลือกเมนูจัดการตู้และอุปกรณ์ กดปุ่มบวกที่มุมขวาบน เมื่อทำการกดปุ่มแล้วจะมี pop-up ของกล้องเด้งขึ้นมา ให้ทำการสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนจอทัชสกรีน ทำการกรอกข้อมูลรายละเอียดของตู้ล็อกเกอร์ ซึ่งประกอบไปด้วย ชื่อ คำอธิบาย สถานที่ตั้ง และแผนกที่มีสิทธิ์ในการใช้งานตู้ล็อกเกอร์ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มถัดไป เสร็จสิ้นขั้นตอนการลงทะเบียนตู้ล็อกเกอร์ผ่านโมบายแอปพลิเคชัน ขั้นตอนการลงทะเบียนตู้ล็อกเกอร์ด้วยเว็บแอปพลิเคชัน ทำการเข้าสู่ระบบของเว็บไซต์ กดไปที่เมนู ตู้และอุปกรณ์ จากนั้นกดที่แท็บ ตู้ล็อกเกอร์ กดปุ่มเพิ่มตู้ล็อกเกอร์ที่อยู่ทางขวามือ เมื่อกดแล้วจะเห็นรายการของตู้ล็อกเกอร์ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน กดไปที่ตู้ล็อกเกอร์ที่ต้องการลงทะเบียน จากนั้นกรอกข้อมูลรายละเอียดเหมือนกับการลงทะเบียนผ่านโมบายแอปพลิเคชัน เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มบันทึก เสร็จสิ้นขั้นตอนการลงทะเบียนตู้ล็อกเกอร์ด้วยเว็บแอปพลิเคชัน ขั้นตอนการเพิ่มอุปกรณ์ กดไปที่ตู้ล็อกเกอร์ที่ต้องการเพิ่มอุปกรณ์ ผู้ใช้งานจำเป็นต้องนำอุปกรณ์ที่ติดบลูทูธ tag ไปวางไว้ในตู้ล็อกเกอร์ จากนั้นกดปุ่มเพิ่มอุปกรณ์ ระบบจะตรวจจับอุปกรณ์ทั้งหมดที่มีอยู่ภายในตู้และถ่ายรูปเก็บไว้ ในขณะเดียวกัน ระบบจะตรวจจับบลูทูธ tag ที่ติดไว้กับอุปกรณ์ ในส่วนของโมบายแอปพลิเคชันจะแสดงรายการของอุปกรณ์ที่ยังไม่มีข้อมูล ทำการกรอกข้อมูลของอุปกรณ์ ซึ่งจะประกอบไปด้วยชื่อ ระยะเวลาการยืม และต้องระบุ แมค Address ให้ตรงกับอุปกรณ์ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง ก่อนกดปุ่มบันทึก เสร็จสิ้นขั้นตอนการเพิ่มอุปกรณ์ ขั้นตอนการสมัครสมาชิก กดปุ่มสมัครสมาชิก จากนั้นกดปุ่มเริ่มสมัครสมาชิก ทำการกรอกข้อมูล ชื่อและนามสกุล กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือ จากนั้นท่านจะได้รับรหัส โอ ที พี นำรหัสไปกรอกในช่อง โอ ที พี ทำการกรอกอีเมลและรหัสผ่าน เลือกตำแหน่งและแผนกที่ต้องการเข้าใช้งาน จากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนการยืนยันอีเมล เข้าไปที่อีเมลที่ได้กรอกไว้ก่อนหน้านี้ ท่านจะได้รับลิงก์ในการยืนยันอีเมล กดลิงก์เพื่อยืนยันอีเมล จากนั้นกลับมาที่แอปพลิเคชัน กดปุ่มถัดไป จากนั้นทำการเพิ่ม Face ไอ ดี ไว้ใช้สำหรับการสแกนใบหน้าเพื่อปลดล็อกตู้ล็อกเกอร์ เมื่อสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว จะต้องได้รับการอนุมัติบัญชีจากผู้ดูแลระบบก่อน จึงจะสามารถเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน Turo ได้ ขั้นตอนการอนุมัติบัญชีผู้ใช้งาน เข้าสู่ระบบด้วยบัญชี Super Admin จากนั้นกดที่ sidebar เมนู กดเลือกเมนูการจัดการสิทธิ์ และเข้าเมนูอนุมัติผู้ใช้งาน ท่านจะเห็นรายการของบัญชีผู้ใช้งานที่รอการอนุมัติ ทำการตรวจสอบข้อมูลอย่างถี่ถ้วน หากพบว่าเป็นบุคคลภายในองค์กร สามารถกดอนุมัติ ขั้นตอนการยืมอุปกรณ์ เดินไปที่หน้าตู้ล็อกเกอร์ที่ต้องการยืมอุปกรณ์ ท่านสามารถปลดล็อกตู้ล็อกเกอร์ผ่านโมบายแอปพลิเคชันหรือสแกนใบหน้าก็ได้ กดปุ่ม กดเพื่อปลดล็อกตู้ จากนั้นหยิบอุปกรณ์ที่ต้องการยืมออกมาและปิดตู้ล็อกเกอร์ กดปุ่ม กดเพื่อล็อกตู้ล็อกเกอร์บนหน้าจอทัชสกรีน และกดปุ่มยืมอุปกรณ์ ขั้นตอนการคืนอุปกรณ์ เลือกปลดล็อกตู้ล็อกเกอร์ด้วยโมบายแอปพลิเคชันหรือการสแกนใบหน้า กดปุ่ม กดเพื่อปลดล็อกตู้บนหน้าจอทัชสกรีน จากนั้นนำอุปกรณ์ที่ต้องการคืนไปวางคืนไว้ในตู้ล็อกเกอร์ และปิดตู้ล็อกเกอร์ กดปุ่ม กดเพื่อล็อกตู้ จากนั้นกดปุ่มคืนอุปกรณ์ เสร็จสิ้นขั้นตอนการคืนอุปกรณ์ ขั้นตอนการเข้าถึงกล้องเพื่อดูภาพเคลื่อนไหวตามเวลาจริง กดที่ sidebar เมนู และกดเลือก กล้องและวิดีโอ จากนั้นหน้าจอจะปรากฏรายการของตู้ล็อกเกอร์ที่มีสิทธิ์เข้าถึง กดเลือกตู้ล็อกเกอร์ที่ต้องการเข้าถึงกล้อง กดเลือกกล้องที่ต้องการดูสถานการณ์ตามความต้องการ เสร็จสิ้นขั้นตอนการเข้าถึงกล้องเพื่อดูภาพเคลื่อนไหวตามเวลาจริง